ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับเดินทางมาถึงนัดชิงชนะเลิศนัดที่ 2 แล้วนะครับค่ำคืนนี้ 2 ทุ่มตรงครับที่ราชมังคลากีฬาสถานทีมชาติไทยพบกับเวียดนามนะครับนี่คือเกมตัดสินแชมป์นะครับหลังจากที่นัดแรกที่เวียดนามเนี่ยเวียดนามชนะมาก่อน 2-1 วันนี้มาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานไม่มี away goal นะครับถ้าทีมชาติไทยยิงได้ 1 ประตูก็จะกอเสมอกันนะครับถ้าใน 90 นาทียิงได้แค่ลูกเดียวเสมอกันก็ต้องต่อเวลาพิเศษถ้ายังไม่มีผู้ชนะก็ต้องไปยิงจุดโทษนะครับแต่ว่าถ้าทีมชาติไทยชนะด้วยผลต่างเกิน 2 ประตูขึ้นไปเราก็จะคว้าแชมป์สมัยที่ 8 ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ถือว่าน่าดูมากๆย้ำกันอีกครั้งว่าบัตรเข้าชมหมดแล้วนะครับหน้าสนามมีจอยักษ์ให้ได้ดูกันถ้าใครไม่ห่วงรถติดอยากจะไปก็ไปแต่ว่าถ้าไม่อยากลำบากก็เปิดทีวีดูเปิดอินเทอร์เน็ตดูมีการถ่ายทอดสดถึง 5-6 ช่องทางด้วยกันนะครับก็รอลุ้นทีมชาติไทยกันนะครับซึ่งทีมชาติไทยเองสภาพทีมในวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีเช็คผู้เล่นอยู่แค่คน 2 คนเท่านั้นเองนะครับเดาใจ 11 คนแรกของมาซาทาดะอิจิผมว่าวันนี้น่าจะเดาใกล้เคียงที่สุดนะฮะประตูเนี่ยปฏิวัติคำไหมแน่นอนนะครับคู่เซนเตอร์ผมว่าเฉลิมศักดิ์อักขีก็คงจะไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคู่ที่หลายคนรอคอยก็คือพรรษาเหวิบูลย์กับโจนาธานเข็มดีนะครับแบ็คขวาก็จะเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์แบ็คซ้ายเนี่ยนะครับนิโคลัสมิกิลสันเนี่ยอาการไม่น่าจะสมบูรณ์เท่าไหร่ครับนัดที่แล้วก็เล่นได้แค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นทิตาธรอักษรศรีลงมาก่อนนะครับแล้วก็นิโก้ว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะเรื่องความพร้อมของร่างกายเนี่ยอาจจะต้องลุ้นนิโคลัสคนเดียวนะครับส่วนตรงกลางครับอัครพงศ์ผู้พิเศษเจ็บนี่ก็ต้องหายไปโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเมื่อวานพีรดลฉ่ำรัศมีไปแถลงข่าวในฐานะกัปตันทีมเพราะฉะนั้นวันนี้พีรดลก็น่าจะได้ลงเล่นแล้วก็จะถอยมาเป็นตัวรับคู่กับวีระเทพป้อมพันธ์ด้วยนะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยเบนจามินเดวิดฟอร์มดีมากครับแต่ก็วันนี้เนี่ยไม่มั่นใจว่าจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาที่ขยับเข้ามาเล่นก่อนหรือเปล่าเพราะว่าตัวผู้เล่นอย่างสุภโชคสารชาติก็พร้อมที่จะเป็นตัวจริงประจำการทางฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาก็เป็นสุพนัทเหมือนตาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าก็คือพาตริกกูตับสั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไอ้ตำแหน่งกลางตัวรุกเนี่ยไม่เบนจามินเดวิดก็เอกนิษฐ์ปัญญานะครับซึ่งผมดูแล้วอาจจะเป็นเอกนิษฐ์ลงลุยก่อนก็ได้นะครับต้องการความดุดันอะไรก็ว่ากันไปก็โฉมหน้าค่าตาประมาณนี้ครับน่าจะมีลุ้น2ตำแหน่งแบ็กซ้ายกับมิดฟิลด์ตัวรุกเท่านั้นเองนะครับขณะที่เวียดนามก็นำทีมมาโดยเหงียนโซนซนนะครับหรือว่าลาฟาเอลซันนักเตะโอนสัญชาติชาวบราซิลนำทัพมาแน่นอนนะครับก็เป็นเดอะแบกเป็นตัวอีดิทของเวียดนามนะครับหลายคนบอกว่าก็ตัดออกจากเกมไปจับตาไปคือมันพูดมันง่ายครับบางทีลังทั้งที่รู้เนี่ยมันก็เอาไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เหงียนซวนซึนก็จะเป็นตัวหลักของเวียดนามเหมือนเดิมนะครับแต่อย่างเหงียนก๊อกไฮเนี่ยก็ได้เป็นตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาแล้วก็น่ากลัวนะครับเพราะเขาวางบอลดีลูกวางบอลลูกเปิดให้กับลาฟาเอลซันซึ่งตัวใหญ่เนี่ยก็จะได้เปรียบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบจบเกมให้ได้ไวที่สุดนะครับเทียบกันแล้วผมก็ยังมั่นใจในศักยภาพและมาตรฐานของนักเตะไทยนะครับเราไม่ใช่ชุดใหญ่แต่ว่าเราไปเล่นกับเวียดนามยังสู้ได้อย่างสนุกเลยเวียดนามไม่ได้เหนือกว่าเรามากนอกจากเจ้าลาฟาเอลซันคนเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้เล่นในบ้านผมมั่นใจว่า1ประตูมีแน่ๆครับ1ประตูเป็นอย่างน้อยทีมชาติไทยต้องมีนะครับส่วนประตูที่2ลุ้นกันเอานะครับว่าจะจบได้ภายใน 90 นาทีหรือเปล่าซึ่งผมก็ยังเชื่อมั่นว่าเรามีโอกาสลุ้นนะครับเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลเกือบ 50,000 คนความคุ้นชินอะไรต่างๆก็มีเยอะขึ้นผมว่าเราจะได้แชมป์สมัยที่ 3 ติดต่อกันเป็นครั้งแรกแล้วก็จะเป็นแชมป์สมัยที่ 8 นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ลุ้นกัน2ทุ่มตรงครับ1ประตูมีแน่ลุ้นประตูที่2เอาแชมป์เชื่อมั่นว่านักเตะทีมชาติไทยทำได้แล้วเราจะมาฉลองแชมป์ด้วยกันครับ